มากินไก่ ตัวใหญ่กว่าเสาบ้าน จ๊ะเอ๋ เอามาลูกมา เอามาร่ำรวย เออ
ได้อยู่นะ
เย็นๆนะ ไอ้ชิ้นใหญ่ด้วย
ชิ้นใหญ่ไม่ได้แกะออก
ก็มันเอาไม่ออกอ่ะ ไง ฝนตกตก เขาก็หาวิธีเขาเองแหละ เดี๋ยวโดนน้ำมันก็ละลาย ไหนดูดิที่หลังมีเลขอะไร ดอกจิกลายพิกุล เมื่อไหร่จะให้เจ้าของบ้านรวยๆมั่งเนี่ยร่ำรวยฮะ ดูดิกินปากแหลมเลย เฮ้ยใจเย็นๆเคี้ยวก่อน เออเดี๋ยวติดคอ
ไหวกินไหวเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้ว
เลยแน่
หมดแล้วครึ่งตัว ร่ำรวย เฮ้ยมีอีกไหม เอาเร็ว มีอีกไหมเจ้าของบ้าน มีแมวเอาไหม
เอาไปแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้วไก่หมดแล้ว มองชะเง้อมองไอ้ยุ้ยแล้วหนึ่ง
แหมตัวมันใหญ่จริงๆเลยใหญ่กว่าไก่
โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ย
ทำไมอ่ะ
อิ่มละไปละไปละบ๊ายบาย